สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นหมอนเพื่อสุขภาพค่ะ ยี่ห้อ Delicia นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ มาแบบอลังการมาก วันนี้ทำไมถึงมารีวิวหมอน คือจริงๆหลังๆว่าเริ่มรีวิวสปาหรือว่าไปนวดอะไรเงี้ยบ่อยมาก เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วกับการปวดคอต่างๆนะคะ นอกจากที่เราทำงานหน้าคอมทั้งวันนั่งแบบเมื่อยตลอดเวลาแล้วเนี่ย ตอนนอนก็มีส่วนด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นอกจากจะรักษาโดยการไปนวดแล้ว ก็รู้สึกว่ามันควรที่จะมีอะไรมาช่วยในตอนนอนบ้างนะคะ ซึ่งก็ได้มารู้จักกับหมอน Delicia นะคะ ซึ่งหมอน Delicia ตัวนี้นะคะ เขาก็จะช่วยลดในเรื่องของอาการปวดคอบ่าไหล่ของเรานะคะ เพราะว่าเขามีเป็นแบบลักษณะที่แบบมันเข้ากับคอเรา มันรับช่วงคอแล้วแบบแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจมากวันนี้ก็เลยหยิบมารีวิวให้ดูกันนะคะ ซึ่งวานลองนอนมาแล้วก็รู้สึกว่า มันช่วยในเรื่องของการปวดคอปวดบ่าได้จริงๆด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขานวดเราตลอดเวลาตอนนอนเลยนะคะ แล้วที่ Amazing อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีเป็นเหมือนตัวใยให้มันมาเพิ่มลดความต้องการของเราได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือหมอน Delicia นะคะ ที่ออกแบบมาเป็นแบบลอนๆแบบนี้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นลอนค่ะมาซึ่งหมอนนะคะเขาก็จะมี3ลอนนะคะ แล้วก็มี2ด้านนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนุ่มนะคะ แล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็นแบบแน่นนะคะ ซึ่งด้านที่เป็นลอนนุ่มนะคะ จะให้ความรู้สึกนุ่มเหมือนแบบเป็นหมอนขนห่านแท้เลยนะคะ ก็จะค่อนข้างนุ่มมากด้านนี้เป็นด้านนุ่มนะคะ ทางด้านลอนแน่นนะคะ ก็จะมีความแน่นให้แบบเหมือนนอนแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าได้นวดคอนะคะ แบบเหมือนสปริงเลยนะ มันจะเป็นแบบใช้ใยบอลคุณภาพสูงเลยนะคะ ตรงนี้ก็วาได้นอนทั้งสองด้านแล้วก็ชอบแตกต่างกันนะ เพราะว่าด้านที่แบบนุ่มมันก็จะนอนแบบสบายนิดนึง แต่พอแบบรู้สึกว่าปวดตรงเนี้ยแล้วก็ให้นอนแบบแน่นๆ มันก็จะดูเหมือนว่ามันจะรองรับช่วงคอได้พอดีมากๆเลยนะคะ อย่างตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับเข้าในซอกคอเราพอดี มันก็ทำให้เรานอนสบายนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่แบบนอนปวดคออะไรต่างๆ บางทีอาจจะเป็นที่หมอนด้วยนะคะ แล้วก็การนอนของเราทุกคนอ่ะมันไม่ควรนอนหมอนสูงเกินหรือว่าต่ำเกินไป มันควรที่จะแบบว่านอนพอดีแล้วก็ให้คอหรืออะไรเงี้ยของเราอยู่ ในโซนที่มันควรอยู่ปกติอ่ะ เพราะว่าลองนอนมาหลายแบบแล้วนะคะ ก็คือถ้าแบบเรานอนสูงเกินอ่ะ มันจะทำให้เรานอนแล้วมันจะออกมาลักษณะนี้มันก็จะแบบหายใจติดขัดอ่ะทุกคน แต่หมอนตรงนี้ด้วยความที่มันมีรอนตรงนี้มันเลยทำให้แบบว่ามีคอหรือศีรษะเราอะลงไปนอนตรงนี้พอดีแล้วตรงนี้มันก็จะอยู่ที่คอเราพอดีนะคะ ซึ่งว่าถือว่าคือเป็นรอนที่รู้สึกว่ามันรองรับสรีระของเราได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ คุณสมบัติพิเศษอีกอันนึงนะคะ นั่นก็คือเขาสามารถที่จะระบายอากาศได้เวลานอนแล้วมันจะไม่ร้อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าระบายอากาศเห็นปะมันจะมีเป็นแบบว่ารูๆแบบนี้นะคะ เวลานอนปุ๊บมันก็จะแบบไม่เหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ร้อนดีนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นผ้ากันไรฝุ่นด้วยนะคะ ก็คือถ้าไม่ได้ใส่ปลอกหมอนต่างๆ ก็สามารถที่จะนอนได้แบบว่าสบายมากนะคะ เป็นผ้ากันไรฝุ่นเกรดแบบ ได้รับการรองรับจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Customized Pillow นะคะ ความพิเศษอย่างมากอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสามารถที่จะเพิ่มลดตัวใยด้านในได้เองเลยนะคะ นี่มีซิปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าหนาไปเอาออกหรือว่าจะแบบต้องการเพิ่ม ซึ่งเขาก็จะมีเป็นตัวเพิ่มมาให้ด้วยนะทุกคนดูสิ นี่คือสิ่งที่เขาให้มาด้วยนะคะ เป็นใยบอลนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่าไม่พอใจก็ใส่เพิ่มนะคะ แบบนี้เลยนี่คือเป็น Customized Pillow นั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่นอนหมอน Delicia มาประมาณ 10 วันแล้วนะคะว่าก็รู้สึกเลยว่าช่วงคอเนี่ยก็จะมีความแบบไม่ปวดเหมือนเดิมแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันเข้าล็อกพอดีมันไม่เมื่อยอ่ะบางทีเราตื่นมาเราจะรู้สึกว่าแบบว่ามีความปวดคอ มีความแบบอะไรอย่างนี้ พอช่วงนี้ตื่นมาก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือหมอนเขาน่าจะระบายอากาศได้ดีจริงๆ เพราะว่าปกติเวลาวันนอนอ่ะช่วงคอตรงนี้จะมีความเหงื่อออกนะคะ เพราะว่าวาเป็นคนผมหนามากๆด้วยนะ แล้วพอถึงเวลานอนก็จะมีแบบนิดนึงที่ตื่นมาจะมีเหงื่อตรงคอตรงข้างหลังอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นนะคะ ก็มีความระบายอากาศได้โอเคมากๆ ตรงนี้ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูจากวัสดุแล้วนะคะ รู้สึกว่าผ้าเขาค่อนข้างจะหนา แล้วก็มีคุณภาพสูงมาก ก็รู้สึกว่าน่าจะอยู่ได้นานใช้ได้นานเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ารักษาดีๆเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ ก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันสั้นๆว่าทำไมนะคะ เราถึงจะต้องเลือกเป็น Delicia หมอนลดปวดคอนะคะ เพราะว่าหมอนตัวนี้นะคะเพื่อสุขภาพวัยเราเลยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ มีอาการปวดคอนะคะ หรือว่าอายุประมาณ 40-50 ขึ้นไปนะคะ ที่อาจจะมีอาการปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่นะคะ นอนไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะ เพราะว่าเขามีถึง 3 ลอนรองรับสรีระได้ดีนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ เป็นหมอนกันไรฝุ่นอีกต่างหากนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นเจ้าเดียวที่เขารับประกันคุณภาพนะคะ ไม่พอใจยินดีคืนเงินด้วยนะคะ แล้วก็สามารถผ่อน 0% ได้ด้วยค่ะ ถ้ายังไงก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวว่าทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ